งั้นอย่าเพิ่งกางนะ เดี๋ยวผมเผื่อจะเอาเรือลอดตรงนี้ไป เขาเตะนี่ออกใช่ไหม
ก่อนเนี่ย
มาตรงเนี้ยครับไม่รู้
ไม่จะไปจุดแรก
ข้างในมันเยอะไหมครับข้างใน
ข้างในมันมีประมาณ50 คนได้
คือตอนนี้ความต้องการชาวบ้านคืออะไรครับเอาคนออกหรือเอาคนเข้าหรือเอาข้าว
เอาคนออกมา
เดียว
ไปอยู่ในวัดคลองเป
ตอนนี้ท่วมกี่วันแล้วครับ
3 วันแล้ว
3 วันแล้วมันน้ำมันขึ้นน้ำมันลงเนี่ย
น้ำขึ้นเต็มที่แล้ว ตอนแรกไม่มาถึงตรงนี้เดียวแต่นี้มันขึ้นมา
นั่นรอบสายห้าเลย
มาจากปากทางเมื่อกี้เทศบาลนคร
โอ้ตามเทศบาลโอ้โห
ก็สวนสาธารณะก็อยู่ที่ครับผม นี่แล้ว นี่แล้ว
ตามไปเรื่อยแหละเพราะพี่ไม่รู้ตรงไหนลึกไม่ลึกหางยาว
เมื่อวานชุมชนบ่อนไก่ตรงนั้นน่ะไม่มีข้าวกินมา3 วันแล้ว
พี่ตรงเนี้ยมันเขาเรียกซอยอะไร
ตรงนี้ไอหลังของเปครับ
มีคนอยู่เยอะไหม
เยอะครับ
แล้วมันท่วมกี่วันแล้วเนี่ย
ตรงนี้ท่วมมา 3-4 วันแล้วครับ
ไม่มีใครมาช่วยเลยยัง
ไม่มีใครมาช่วยนะครับเนี่ยชุดแรกครับที่เข้ามา ครับครับครับเดี๋ยวช่วยผู้ป่วย เดี๋ยวออกมาครับเดี๋ยวช่วยผู้ป่วยติดเตียงก่อน
ครับผมครับผมมีดับตัวไปเลยดับตัวไปเลย
ดับตัวไว้เลยครับเดี๋ยวออกมารับ
ดับตัวไปเลย
ดับตัวไปเลยเดี๋ยวออกมารับครับเดี๋ยวออกมาออกมา
โอ้โห
เราพุ่มไม้พุ่มใหญ่นะ เราไปอีกใช่ไหมครับเราไปอีกอันนี้
จากในออกนอกดีไหมพี่
รับจากในออกนอกดีกว่า ไล่จากข้างในออกมา
ไล่จากอันนี้ตรงนี้หลังนึงไหมตรงนี้หลังไหมแล้วก็สองแล้วใช่ป่ะ
นี่ระลึกขนาดไหนจะได้รู้ โดนด้านซ้ายด้านขวาไม่มีรั้ว แล้วเนี้ยไปเลย รอบสวยไป
ครับครับเดี๋ยวขาออกขาออกขาออก
ตามไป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  ไปไป ไล่มือ เสียบไว้เสียบไว้ เอาเชือกคล้อง
คัดเฉพาะผู้สูงอายุก่อนนะ เอาเฉพาะผู้สูงอายุก่อนนะ
นี่อย่าเพิ่งใจเย็นคนพิการอยู่นู่นใช่ไหม
อันนี้นะหรอ
ขนาดไหน
ไปเที่ยวสุดท้าย
เดี๋ยว
เอายก
ตรงนี้ของคนแก่
ไปหัวเรือไปหัวเรือไปหัวเรือ
ไปเล็กเดียว
อยู่ตรงนั้นไม่อันตรายมากไว้ก่อนเดี๋ยวว่ากัน
เราหนาพี่พ่อ
เดี๋ยวเลยเขาไปรับเที่ยวด้วย เดี๋ยวเลยเขาไปรับเที่ยวด้วย เดี๋ยวเขาเดี๋ยวคุณรู้จักให้ดูอยู่ อ้าวคนลงก่อนลงก่อน ลงก่อนลงก่อนไม่ต้องลากไปถึงนู่นเดี๋ยวท้องเรือพัง อ่ะใครที่รับปากจะเลี้ยงหมาไว้ก่อนเดี๋ยวรับยายออกมาทั้งหมดก็บอกยายบอกหมาออกไปหมด
ระวังลึกนะเดี๋ยวเรียกลงไปเดี๋ยว
พี่มาหมดแล้ว มาหมดแล้วยายออกมาแล้วไม่หมดไม่หมดยายไม่มายายจะมากับพี่คนเดียวบ้านของฉันมายังบ้านของฉันในซอยก่อนที่ถึงนั้นยัง
ในซอยอ่ะยัง
ระวังมือระวังมือระวังมือบ้านไม้เนี่ยบ้านไม้ที่ยืนอยู่สองชั้นอ่ะมีรถซาเล้ง เรือมันจอดไม่ได้ ตรงเกลียวน้ำอันตราย ตรงก่อนตรงลงแล้ว เอาลำของแอล เอามาใส่โฟม ผมวางแผนอย่างนี้
เนี่ยยายเป็นกระบะ
ดูแล้วหัวเรือเราแย่ยืนบนกระบะเอาบอกขึ้นก่อน เอาบอกขึ้นก่อนยายทีหลังเดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยววางแผนก่อนออกมานี่ยายเดินมาเองเขาปล่อยบอกแล้วแหละ ยายนั่งบอดได้บอดจม หาเหลี่ยมก่อน ลงไม่ลงไม่เรียกทีลง นี่เลย ยายขึ้นเรือตัวเดียวยายแล้วเอาไงกับหมาเนี่ย กัดทุกคนทุกเว้นยาย
ไม่กัดเราก็ไปจับคนหนึ่งเลย
เอาขึ้นไปรับ
เอา
ยายขึ้นไปเลย
อย่าอยู่ที่หัวมันนะอย่าอยู่ที่หัวมัน
ยายขึ้นไปขึ้นต้นยางบ่อแล้วยายไม่ต้องตกลงมาอยู่บนรถตรงนี้แล้ว พลิกตัวพลิกแขนท้องไปพลิกตัวไปเลย พลิกตัวไป
ระวังระวังค่อยๆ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 เดี๋ยวตัวยายเอาขายันข้างล่างมาดิ ขายันข้างยันข้างล่างไว้
เอาขาลง
เออนั่นแหละ โอเคโอเคลงไปค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย อะไรนะยาย
เดี๋ยวนะวางแผนก่อน
ยายไม่ทิ้งหมาเลยเหรอ รัก
โน่นยายอยู่โน่นไปอยู่กับยายลงไป จะไปแล้ว ลงฟังนะ ดึงปล่อยขึ้นก่อนเดี๋ยวขึ้นเรือใส่ชุดถีบนะเหมือนเดิม
อะไร
พร้อมนะ
พี่ดาไล่ตามเสามาไล่ตามเสามาแล้วค่อยดัน ไอ้หนมจับเสามาจับเสามาจับเสามา เออ
เดินหน้า
ไปไปไป ไปไปลงไป
ก็เดินได้
ติดมากี่วันแล้วเนี่ย
ฮะ
อยู่ที่นี่มากี่วันแล้ว
เต็มตกกลางแรกเนอะลูก
กี่วันละกี่วันละ
ไม่ได้แล้ว
ถึง2 วัน 3 วันไหม
สาม
อยู่บนหลังคาแล้ว3 วัน